Nerd Review
สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับก็
วันนี้นะฮะเราก็จะมาเชิญทุกๆท่านนะครับ ไปปฏิบัติภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ด้วยกัน
ครับ อ่ะ ไหนๆก็พูดถึง Mission Impossible แล้วนะก็
ครับ อ่าฮะ
จะไม่พูดถึงเขาเรียกนะ quote หนึ่งที่กำลังโด่งดังใน Facebook ของผมนะฮะถ้าหากคุณตามรอยหนังเรื่องหนึ่งได้สักเรื่องหนึ่งเลยจะไปสถานที่นั้นๆเนี่ยคุณอยากไปตามรอยเรื่องอะไรตามรอยแบบเท้าชนเท้าเลยนะ
ผมอยากไปไหนรู้ไหม
ลุงทอมทำอะไรมึงทำด้วยนะ
นี่กูพูดมานานแล้วกูอยากไปไหนรู้ไหม
ไปไหนอ่ะกูต้องอธิบายกฎก่อนสิเดี๋ยวมึงก็จะไปบอกว่าแบบแค่ไปอยู่ตรงนั้นแต่ไม่ได้ทำสิ่งที่ลุงทอมทำ
กูอะอยากโดดลงไป
เฮ้ยมึงก็อัปเดตเกิน
โดดลงไปไม่โดดลงไปไอ้ตรงถังซักผ้า
อ๋อในภาค
<laughs>
Fallout
อ่าโดดไปถังซักผ้าใช่ไหม
ใช่ไหม แล้วก็กั้นหายใจได้นานที่สุด
การหายใจนานที่สุดเออเนี่ยอยากโชว์ความอึดของ
ปอด
ปอด
ซึ่งก็ไม่ค่อยมี
เออไม่แต่ทุกวันนี้ก็ปอดอยู่นะ
แข็งแรงใช่ไหม
เออเนี่ยนิสัยปอด
ปอดแหกโอเค
<laughs> อ่ะแล้วของคุณ
ของผมเหรอ จริงๆลุงทอมทำอะไรไว้เท่ๆเยอะมากเลยนะ
อ่า
ผมอยากวิ่งหนีพายุทรายที่อาบูดาบี
โอ
ผมว่ามันคง้สนุกมาก
นะ
เอ้ยเดี๋ยวอาบูดาบีคือวิ่งอันหนึ่งที่ผมชอบนะแต่วิ่งอีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากกว่าอาบูดาบีผมรู้ละที่ไหน
จีนป่ะ
เมืองจีน
แหมเหมือนกันว่ะ
เฮ้ยผมชอบการเคลื่อนกล้องเขาผมว่าตอนนั้นน่ะจังหวะมันได้ตรงที่ว่า JJ ก็เป็นคนที่อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะ
เออ เออ อ่า อืม
JJ ทำสิ่งที่กูรู้สึกโมโหอยู่หลายเรื่องนะแต่เรื่องนึงที่ไม่เคยพลาดเลยคือ
อืม
JJ เป็นคนเลื่อนกล้องดีมาก
อืม
ดังนั้นเนี่ยหนัง JJ เนี่ยจังหวะกล้องมันค่อนข้างจะเต็มอิ่มอยู่
อืม เรามาเกริ่นนำกันเสียยาวยืดเราเข้ามาสู่เนื้อหาของเราวันนี้แล้วกันกับ Mission Impossible Dead Reckoning Part 1
Part 1นะฮะ
ครับ Part 1 ด้วยนะ
ด้านี่ก็แต่งตัวมาพร้อมเลยนะพร้อมไปวิ่ง
อ่าฮะ พร้อมไปวิ่ง เนี่ยมีสูตรอีกตัวหนึ่งจบแล้ว
<laughs> โอ้เลอะเทอะมากนะอ่ะภาคนี้นะฮะกลับมาพร้อมกับทีมงานทีมเดิมนะฮะคริสโตเฟอร์แมคคอรีนะฮะก็มากี่ภาคละ3แล้วก็จะเดี๋ยว
นะ ครับ สาม
part 2ก็จะเป็น
ใช่ก็เป็นเขายาวๆผมว่าตอนนี้คริสโตเฟอร์แม็กวิลยาวๆเพราะว่า
ยาวๆๆจนกว่า Tom Cruise จะเดี้ยงสักที่หนึ่งอ่ะ ผมเนี่ยผมแอบกลัวมากเลยนะเพราะผมอ่ะ
<laughs> เออ
part 2เนี่ย
อืม
ไม่ spoil นะไม่พูดแล้วกันจะพูดแค่ว่า part 2เนี่ยผมเริ่มเห็นแล้วว่าลุงแกจะทำอะไรแต่ผมกลัวว่าแกจะตาย <laughs> ผมอยากให้แกถ่ายฉากนั้นเป็นฉากสุดท้าย
อ๋อโอเค
<laughs> ผมพอเห็น
เห็นเขาราง
อันเนี้ยทำลุงทำแน่แต่มันจะมีอยู่2 choice
เออ
คือลุงทำในที่นั่นกับลุงทำในเซต
ลุงทำในสถานที่จริง
ทำที่จริงกับทำในเซตผมวานลุง
ทำในเซตเถอะ
ทำในเซตเถอะ <laughs> ผมดูไม่ออกหรอกลุงอย่าเสี่ยงผมอยากดูลุงอีกสัก 2-3 ภาค
ก็ลุงก็พูดเองว่าเออเอ้ยเห็นว่าหนังมันดีเฮ้ยหนังมัน
นะ
work ไปสัก80เลยไหม
ลุงก็จะไป
80ไปเลยเออ
คือตอนที่เริ่มเห็นเขาลางว่าลุงจะต้องไปที่นั่นเนี่ยผมก็แอบเสียวาร์ปแล้วว่าลุงแกจะเล่นลูกเล่นไหน
อ่า อ่าฮะ
นะคราวนี้เนี่ยอ่ะ
ครับ
พูดกันประมาณนี้เนี่ยคนดูแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกโอ้โหพี่อ้ำพี่ด้าเสียวจริงนะเสี
อืม ระทึกใจ
ยวลุงตาย <laughs> อ่ะแต่ก็มาดูกันนะฮะก็ไม่ได้กลับมาแค่ผู้กำกับกลับมาทีมงานเดิมๆนะกลับมานะอย่างไซมอนเป๊กนะในบทเบนจี้นะครับลูเทอร์สติกเกิลนะฮะก็เป็นบทที่วิงเรมเนี่ยยึดครองมา20กว่าปีละ27ปีละ
อ่า ครับ อืม อืม คือเล่นมันตั้งแต่ภาคแรกอ่ะมาพร้อมกับ Tom Cruise เลยอ่ะ
เล่นมาตั้งแต่ภาคแรก มีแค่2คนตอนนี้นะณวันนี้นะ
อ่า ใช่ใช่
มีแค่2คนที่อยู่ครบทุกภาคนะแล้วก็ตัวละครที่ไม่เก่าไม่ใหม่นะอย่างเอลซ่าฟาวส์นะโดยรีเบคก้าเฟอร์กูสันแล้วก็อีกคนหนึ่งที่กลับมานะน่ารักมากๆนะเป็นขวัญใจผมเลยนะเวเลซ่าเคอร์บี้เวเลซ่าเคอร์บี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากจริงๆอ่ะ
ครับ อืม อ่าฮะ เออหน้านางมันจะดูเหวี่ยงตลอดเวลาแต่ลุคแบบเนี้ยมันดูเท่มากดูเป็นผู้หญิงที่แบบ
เวเลซ่าเคอร์บี้เนี่ย
ใส่สูทแล้วมันเท่อ่ะ
ควรไปเล่นบทหนังอะไรรู้ไหม
อืม
ควรไปเล่นหนังโนแลน
อืม
เขามีความแบบเป็นผู้หญิงโนแลนอยู่เหมือนกัน
เออเดี๋ยวก็ได้ไป
นะ
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวนะฮะอ่ะ
นะฮะ อ่ะ
แล้วก็คนที่มาใหม่นะฮะอย่างเฮลี่แอตเวลนะฮะหรือหลายๆคนที่เป็นเด็กๆ
อืม
MCU จะรู้จักกันดีในนามกัปตันคาร์เตอร์นะฮะหรือว่า
เบกกี้คาร์เตอร์
เบกกี้คาร์เตอร์นั่นเองนะฮะ
กัปตันคาร์เตอร์นี่มันอีกจักรวาลหนึ่ง
ไม่แต่เดี๋ยวผมมั่นใจว่าถ้าเล่นได้ขนาดนี้เนี่ยคงต้องเอากลับมาใส่ชุดซะหน่อย
อ่า ว้า
<laughs> นะฮะก็ประมาณนี้
นะ แล้วก็ยังมีนี่อีกพอมคีมันเทียบ
อ่ะ มาจากการเดียนเลย
อืม นะฮะ
นะฮะมาสมทบ
แต่ไม่มีแต่รอบนี้ไม่มีนี่นะ
ไม่มีอาเทนานะไม่มีเสาอากาศ
ไม่มีแล้วและอีกหนึ่งตัวละครที่ต้องพูดถึง
แล้วก็ที่ ต้องพูดถึงเลยนะสำหรับคนที่เป็นแฟนเดนตายของเดนตายนี่ไม่จำเป็นต้องตายจริงนะฮะแค่เป็นแฟนเฉยๆนะก็เป็นแฟนมาตั้งแต่ภาคแรกนะที่ไบรอันเดอพาลมานะกำกับไว้
ครับ อ่า อ่า อืม ครับ
นะครับก็จะได้เห็นนักแสดงท่านหนึ่งนะฮะกลับมาใหม่นะกับบทเดิมนะก็คือเจ้าที่เคนดริกนะครับผม
อืม คิติก เฮนรี่เชอร์นี่
เป็นบรรยากาศเดิมๆนะฮะเป็นซีนที่ผมชอบที่สุดในภาคหนึ่ง
อืม และ
ซีนหมักฝรั่ง
เออแล้วภาคเนี้ยเอาจริงๆอะวิธีการวางมุมกล้องอะก๊อปมาด้วย
มันมีการล้อเดอพามานิดนึงแต่ก็อย่างที่บอกแหละฮะว่า
อ่า ใช่
Mission Impossible เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราปูสักนิดหนึ่งนะก่อนที่จะเข้ารีวิวนะก็จริงๆมันเป็นซีรีส์ยุค
อือฮึ อ่าฮะ ครับ
70 เลยนะครับเป็นซีรีส์สายลับที่ Tom Cruise เนี่ยชื่นชอบมากๆเป็นการส่วนตัวแล้ววันที่
อืม อือฮึ ครับ
Tom Cruise รู้สึกว่าเฮ้ยกูอยากเป็นโปรดิวเซอร์แล้วอยากจะเริ่มทำหนังเป็นของตัวเองอยากอยู่เบื้องหลังบ้างแล้วโดยที่ตัวเองก็ยังอยู่เบื้องหน้าอยู่ตอนนั้น Tom Cruise ยัง30นิดๆเอง
อืม อ่าฮะ
นะฮะก็ตัดสินใจที่จะขอลิขสิทธิ์ตัวนี้มาทำภาพยนตร์นะแล้วก็ตัวเองเนี่ยเป็นคนอำนวยการสร้างด้วย
อืม อืม
แล้วก็ Tom Cruise บอกว่าติดใจเพลง
อืม
ติดใจธีมติดใจบรรยากาศ
ตึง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 
ใช่ ติดใจบรรยากาศ
ตึงตึง
ของสายลับของ spy อะไรพวกนี้ก็เลยเอาเรื่องนี้มาทำแล้วก็เอาไบรอันเดอร์พาลมาซึ่งตอนนั้นเนี่ยกำกับ
อืม อ่ะฮะ ครับ
Scarface
อือฮึ
ของใครนะ
อัลปาชิโน
อาปาชิโนนะครับผมก็มาทำให้มันดูเป็นสายลับแบบน่ากลัวน่ากลัว
ครับ อืม
พอหลังจากภาค1จบไปเนี่ยต้องรออีกหลายปีนะกว่าจะมีภาค2
อืม 2004 ปีเองแต่
แต่ภาค2นี่คือฉีกเลย
อืม อืม
ฉีกเลยเพราะเอาคนที่เขาเรียกผู้กำกับที่ฮอตมากๆในช่วงนั้นนะก็คือลุงจอห์นวูนะฮะเป็นยุคทองของหนังฮ่องกงมาทำแล้วก็หลังจากภาค 3
อืม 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 เจเจ Abrams ที่เมื่อกี้คุณอ้ำพูดไปแล้ว
JJ อับรัมใช่
อ่าฮะ
หลังจาก JJ มาเนี่ย
ก็เป็น Bad Bird
นะซึ่ง
ผู้กำกับ Incredible
Incredible ซึ่งต้องบอกเลยนะว่า
อ่า อืม
JJ กับ Brad Bird จริงๆเป็นคนที่มีคุณูปการกับ Mission มากๆแล้วก็ Tom Cruise มากๆเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะทำให้
ถูกต้อง อืม
Tom Cruise รู้แก้วแล้วครับว่าคนดูอยากเอาอะไร
อืม ใช่ถูกต้อง
นะฮะ พอเห็นว่าคนดูชอบอุ้ยตายแล้วดีจังเลย stunt ลุงก็จัดแบบ
หนำหนำ
โอ้โห ผมว่า
เล่นท่ายากเก่ง
มี
อ่า
อยู่ภาคหนึ่งที่ผมคิดว่าเลอะเทอะไปนิดหนึ่ง
อ่าฮะ
ภาคเกาะเครื่องบิน Rogue Nation
อืม
นะครับผมที่ Tom Cruise เปิดมาปุ๊บเกาะเครื่องบินก่อนเลยนะฮะแล้วโปรโมทการเกาะเครื่องบินเนี่ยคือกระหน่ำอ่ะ
ก็ เกาะเครื่องบิน เออ
เกาะจริง
เกาะจริง
ใส่เลนส์คอนแทคเลนส์หนาพิเศษกันตาแตก
อ่า อ่า อ่าฮะ
โปรโมทหนักเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับทำตั้งแต่ต้นเรื่องเลยทำให้แบบ dynamic มันอาจจะตกไปนิดหนึ่ง
อ่าฮะ
ก็กลับมาได้ใน Fallout แล้วก็ล่าสุดนะที่เราจะได้ดูกันนั่นก็คือ
ครับ <laughs> ไม่ใช่เราได้ดูกันเราดูไปแล้ว
และล่าสุดที่เราเพิ่งไปดูมานะ Dead Reckoning Part
อ่า one
1 นะครับก็เป็นยังไงบ้างครับคุณด้าโอ้โหพี่ติ๊กหล่อมาก
ครับผม โอ้สุดยอด
<laughs> ไม่เกี่ยวเลย
ประทับจิตมาก
นะ ขอขอบคุณ UAP นะฮะที่เชิญเราไปนะเพจเล็กๆอย่างเรานะไปในงานที่ยิ่งใหญ่
ครับผม อืม อืมน่ารักน่ารัก นะ
นะฮะแล้วก็ได้เจอกับพี่ติ๊กนะฮะเจษฎาพร
ไอดอลของคุณอ้ำนะฮะความจริงออเดอร์ผมด้วยแหละ
ไอดอลของผม ในวัยเด็กๆของเรานะก็ต้องโตมากับแกนะตอนนี้แกจะ50แล้วนะแก
นะฮะครับ อืม จะใกล้แล้ว <laughs> น่าจะใกล้แล้ว
ยัง หน้าแกยังตึงโบอยู่เลยนะแล้วก็
<laughs> ทุยเหมือนจะชม
ประมาณนี้เข้าเรื่องกันเลยเรื่องย่อไม่ต้องเล่าอะไรมากนะ
ไม่เล่าแล้ว
มันก็จะมี MacGuffin ตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็จะทำไงก็ได้ให้พระเอกอ่ะต้องไปคว้ามันมาก่อนที่ต
เออั
วร้ายเนี่ยจะไปคว้ามันได้แค่นั้นเองครับ
เฮ้ยแต่ขอโทษนะครับแมกกาฟินรอบนี้เอาจริงเอาจังนะฮะคือไม่เหมือนตอนตีกันตายนะ
ยังไงครับยังไงตีกระต่ายนั้นเจเจมกวนตีน
<laughs> โอ้โห
มึงก็รู้อยู่แล้วสันดาน
เห็นเป็นชิ้นเป็นอันเลยเออแบบ
แถม มีเขาเรียกนะมีปฏิสัมพันธ์กับ story ด้วย
ใช่นะแต่จะเป็นในแง่ไหนอันนี้ไปดูเอง
เขาเรียก ไปดูเองแต่จะบอกงี้เราเล่าให้ฟังคร่าวๆนะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
อ่า ครับ
AI แล้วกัน
อืม
Chat GPT กวนส้นตีนตัวหนึ่งนะฮะ
<laughs>
<laughs> ที่
อันนี้ขั้นกว่าไปอีก advance อีก
Advanced Chat GPT นะฮะระวังให้ดีนะไอ้ที่ใช้กันอยู่เนี่ยนะฮะกำเริบเสบสารนะฮะลิอาจจะเป็นผู้บงการชีวิตและอนาคตของคนทั้งโลกนะฮะ
อ่า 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 ครับผม
Tom Cruise ก็ต้องเขาเรียกมาสวมบทอีธานฮันต์ในการจัดการกับอี
อ่าฮะ
Chat GPT ตัวนี้นะ
เดี๋ยวคนเข้าใจว่าแม่งเดี๋ยวคนเข้าใจแม่งChatGPT
ระวังนะ
เป็นตัวร้าย
ระวังนะไปคุยกับมันบ่อยๆ <laughs> มันมีซีนหนึ่งที่ผมบอกเลยนะไอ้พวกใช้
เออ
ChatGPT บ่อยๆแล้วไม่รู้ตัวเนี่ยเบนจี้อ่ะซีนเบนจี้อ่ะมันรู้เรื่องมึงหมดนะ
เออ เออ โอ้ยน่ากลัวมาก
เออ
ขนลุกตูด
<laughs> นี่ใช้อยู่ปะเนี่ย
ขนตูดลุกเลย
ใช้อยู่ปะเนี่ย
ไม่ใช่
โอ้โหกลัวแล้วนี่อ่ะ
เออ แต่ไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวเรามาอีกแป๊บหนึ่ง Siri ก็พัฒนา
ก็ต้องใช้ไอ Siri ตัวดีเลยเมื่อวันก่อนผมคุยกับภรรยาบอกอยากตัดเสื้อสูทใหม่
<laughs> เออ อ่า
มันไม่ไหวแล้ว
เออ
คราวนี้พูดนิดคำว่าสูทนิดเดียวฮะแหละแอดมาเป็นพึบ
อืม
<laughs>
<laughs>
มึงใช่ไหม
ตัวดี
นะฮะอ่ะ
นางตัวดี
เป็นยังไงบ้างรีวิวย่อสั้นๆหน่อยดิ
ผมบอกตรงนี้เลยว่าไม่ใช่ภาคที่ชอบที่สุดแต่มาตรฐานยังตั้งบาร์ไว้สูงมาก
แต่
ยังเป็น Mission Impossible ที่เอาพูดตรงๆในเทียบบรรดาหนังแอคชั่นถ้าเกิดเทียบกันเฉพาะปีนี้
ครับ
ผมอะส่วนตัวผมจะให้น้ำหนักกับฉาก stunt กับทางจอห์นวิก4มากสุดแต่ถ้าเกิดเอาความแอคชั่นทุนสูงกล้าเล่นกล้าลงทุนและตะบี้ตะบันทำให้มันดูแบบดู grand อะ
อืมอืม
Mission Impossible Dead Reckoning Part 1อะตอบโจทย์สุดๆดีมากๆนะฮะคือเทียบกันในเชิงของอ่ะเอาพูดตรงๆความจำของซีนแอคชั่นเนี่ยผมยังรู้สึกว่า
อื ม ฮะ
Fallout อ่ะมันยังมีหลายๆมวลหลายๆความรู้สึกที่มันดีดให้ผมรู้สึกสนุกไปกับมันทั้งเรื่องจริงๆ
อืม
อันเนี้ยมันอาจจะเหมือนจะมีช่วงตากราฟตกอยู่ประมาณนึงนิดนึงอะไรอย่างนี้แต่มันเป็นกราฟตกที่ไม่ได้อยู่ในจุดที่น่าเกลียดอ่ะคือพูดง่ายๆว่าเกินเส้นมาตรฐานหนังแอคชั่นที่ดีเรื่องหนึ่งในทุกๆซีน
อืม
แอคชั่น <laughs> พูดอีกก่อนซีนแอคชั่นนะฮะ
ทุกซีนแอคชั่น
ครับผมคุณอ้ำว่ายังไง ในแง่ซีนแอคชั่นก่อน
ผมเนี่ยนะผมว่าการเรียงลำดับ action scene รอบเนี้ย
อืมอืมอืม
ดีกว่าภาคอื่น
ครับ
ผมว่ามันมีการไต่
อ่า
บรรยากาศของความลุ้นระทึกเนี่ยขึ้นไปแล้วก็บางครั้งเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เจ๋งจริงๆอ่ะคือการที่พระเอกอ่ะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ครับ อืม อ่าอ่าโอเค
มันจะมี action หนึ่งซีนหนึ่งที่จะเห็นได้ว่าได้รับการโปรโมทเป็น key action scene เลยโหมโปรโมทตั้งแต่ pre PR แล้ว
อ่า อ่า
ก็คือซีนขับมอเตอร์ไซค์ที่ Tom Cruise ใช้ CG นะแต่ใช้
อืม
CG ทำให้พื้นไอทางมอเตอร์ไซค์อ่ะมันดูเนียนขึ้น
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่พื้นขาวๆเออ
ไม่ได้ช่วยให้ตัวเองดีขึ้นเท่าไหร่แต่คือแค่ทำให้ทางมันเนียนขึ้นเฉยๆ
อ่า อ่าอ่า แต่เอาจริงเอาฉากเนี้ยไปวางไว้ตรงนั้นอ่ะแล้วเอามาแบบนั้นทุกทั้งดุ้นอ่ะผมก็งงเหมือนกันพี่จะทำอะไรแบบนั้นเพื่อ
เออคือให้ชาวบ้านใช้ CG เหาะเหินเดินอากาศตีลังกากลับหลังรถ
ให้มันเคลือบไปแหละดีแล้ว
เคลือบไปเลยตัวเองไม่ต้องเล่นก็ได้เอาตัวละคร
เออ เออ
CG ไปพี่ทอมนี่ไม่ใช่กูเล่นเองแต่
อ่า ไม่ใช่ อ่า
CG พื้นให้กูหน่อย
ใช่ ให้คนไม่รู้สึกอีแท่งเหล็กพวกนี้มึงมีตรงนั้นได้ยังไง
เอ น่ะก็
<laughs> มึงจะทำเพื่ออะไร
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้แท่งเหล็กเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นแหละแต่เอา CG ปิดไว้คราวนี้นี่
เออ อะไรอย่างงั้นอ่า
point คือตรงนี้ผมว่าซีนนั้นเป็นซีนที่ดีตรงที่ว่ามันทำให้เราไม่รู้ว่าเราจะได้สิ่งนี้
ครับ อือฮึ
อย่างซีนปีนตึกหรืออะไรอย่างเงี้ยผมเปรียบเทียบซีนนี้กับซีนปีนตึกนะ
อือฮึ
ซีนปีนตึกเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมไม่รู้มันจะมา way นี้
ครับ
นะครับแล้วมันก็จะมีเหมือนปัญหาก็เลยต้องใช้ไอ้นั่นมาปีนแทน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งโอเคทำให้เรารู้สึกว่าเรารอนะว่าจะถึงซีนนั้นแต่พอมันถึงซีนนั้นจริงๆเราก็ยังรู้สึกอิ่มอยู่
อืม อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยอย่างซีนขึ้นเครื่องบินเนี่ยซีนขึ้นเครื่องบินเนี่ยผมรู้สึกว่าผมรอจะเจอซีนนั้นแต่ผมไม่คิดว่ามันจะเจอเร็วเกินไป
อือฮึ
พอมันเจอเร็วเกินไปเรารู้สึกว่าเราอิ่มกับซีนเครื่องบินเพราะมันโดนโปรโมทมาเยอะมากอันนี้มันมีผลนะมันมีผลต่อความรู้สึกต่อหนังเพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่า
อือฮึ อืม
Tom Cruise Mission Impossible เนี่ยมันคือหนังขาย stunt
อืม
มันเป็นหนังขาย stunt มาตั้งแต่ภาค4แล้วหลังจากนั้นน่ะมันก็เป็นแบบนี้มาตลอดดังนั้น Tom Cruise เนี่ยเขา
อืม
learning by doing เขาก็รอบนี้เนี่ยก็ทำให้คนเดาไม่ออกเลยว่า
อืม อืม
ไอ้ซีนที่ว่าเนี่ยขับมอไซค์ลงมาเนี่ย
อ่าฮะ
มันจะไปเกิดขึ้นตอนไหนผมเดาไม่ออกนะตอนนั้นน่ะผมก็นั่งคิดอยู่เอ๊ะแล้วมึงจะไปยังไงวะอะไรเงี้ยสุดท้ายพระเอกก็ไปหาวิธีขึ้นไปจนแล้วก็บาจี้ขึ้นมา
อืม อือฮึ อ่าฮะ อ่าใช่ใช่ใช่ไอสิ่งที่เป็นคำถามคือเราพยายามคิดประมวลผลว่าไอ้มอเตอร์ไซค์ที่มึงปีนขึ้นไปบนยอดเขาเนี่ยมึงปีนไปเพื่ออะไรอะไรคือจุดหมายปลายทางของมัน
ซึ่งมันก็คือเป็นการตอกย้ำบรรยากาศเดิมๆที่เบนจี้อ่ะแม่งชอบดูแผนที่2 มิติเป็น2มิติ
เออ ใช่ เออ เออ
มันก็เลยมองว่าถ้ามึงไปตรงนั้นน่ะมันจะใกล้สุดแต่มันไม่ได้ดูเดฟ
เออ เออ
แต่รอบนี้มันดูเดฟแต่มันบอกให้พระเอกไปเพราะมันรู้พระเอกมีชูชีพมันก็เลยเหมือนกับว่าอ่ะกูรู้เดี๋ยวมึงก็จัดการของตัวเองแน่
อ่าฮะ เออ เออ มึงมีเวของมึงอยู่แล้ว กูเตรียมให้มึงแล้วมึงแค่ไปทำให้มันจบแค่นั้นเองเออ
ซึ่ง ถูกซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าอันนี้ก็ต้องเปรียบเทียบนะมันต่างจากแฟรนไชส์
อืม อ่าฮะ
Fast
อืม
ตรงที่ว่าเราไม่มีความรู้สึกเลยว่าพระเอกจะทำอะไรได้ไม่ได้
อ่าฮะ
แต่ครั้งเนี้ยคือ Tom Cruise ก็เล่นดีแล้วแหละ
ครับ
เรารู้สึกว่า Tom Cruise มันคิดอ่ะเฮ้ยกูจะยังไงวะกูจะยังไงวะกูต้องไปให้ไกลจากภูเขา
อ่า ใช่
ไอสัตว์นั้นยอดเขายาวสุดอันเดี๋ยวกูวิ่งไปตรงนั้นแหละอะไรเงี้ยคือมันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องลุ้นไปกับตัวละคร
ใช่ใช่ เออ
อันนี้ก็พูดเรื่อง action scene ก่อนเลยนะ
อ่าฮะ
ดังนั้นเนี่ย action scene มันจะมีน้ำหนักก็ต่อเมื่อมันมีเงื่อนไขให้มันมีน้ำหนักใช่ไหม
อืม คือมันต้องเป็นคนที่คิดให้มันเหนือไปกว่าจุดปกติของ pattern action น่ะนึกออกปะ
มันต้องมีความรู้สึกร่วม
อ่า
ถ้าสมมติว่าคุณดูอ่ะยกตัวอย่างคุณดู Fast
อืม
คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่มีความรู้สึกร่วมมาก
อือฮึใช่
เหตุผลเพราะคุณรู้สึกว่าเดี๋ยวมึงก็ทำได้เข้าใจไหมดังนั้นเนี่ยพอคุณรู้สึกแบบนั้นเนี่ยคุณจะไม่ลุ้นแหละความลุ้นจะต่ำลงแต่อันเนี้ยมันมี2 ต่อ
อืม อ่าฮะ อืมอืม
อย่างแรกคือเขียนบทให้ลุ้น
อืม
พอต้องลุ้นต้องขึ้นให้ทัน
ใช่
อย่างที่2คืออะไรไหมเรารู้อยู่แล้วนี่กระโดดจริง ดังนั้นเนี่ย
ใช่
ตาของเราเนี่ยมันจะตั้งใจมากๆเพราะมันจะมองหาจุดที่แบบเฮ้ยมันความจริงมันเป็นยังไงวะ
อืม อืม
เราอยากรู้ว่าตอน Tom Cruise ลงไปเนี่ยเขาติดกล้องไว้เยอะมากนะเขามีกล้องหลายมุมหลายซีนหลายช็อตมากมันลงไปยังไงแล้วมันคือคนน่ะมันไม่เคยคือบรรยากาศที่เราโดดลงไปมึงไม่เคยโดดอย่างนั้นอยู่แล้วถูกไหม
อืม อ่าอ่า อืม ไม่มีอยู่แล้ว
ดังนั้นเนี่ยมึงไม่รู้อยู่แล้วว่าตอนมึงโดดไปจริงอ่ะ
เออ ใช่
บรรยากาศโดยรอบมันเป็นยังไงเว้ยแต่
ใช่
Tom Cruise ทำให้เราเห็นในหนังเฮียนี่แม่งเหนือ
อ่า ใช่ใช่
เนี่ยคือเรื่องหนึ่งอ่ะคุณด้ามีเพิ่มเติมไหม
คือสิ่งที่มันพยายามทำอะ setting อย่างที่ผมพยายามพูดนะ setting ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้มันคือการคิดที่ต่อยอดออกไปอีกระดับหนึ่งอย่างเช่นอีกซีนหนึ่งที่ผมสามารถยกตัวอย่างได้แล้วอันนี้อาจจะดูเหมือนผมกำลังบูบี้หนังแฟรนไชส์ เพื่อนบ้าน อย่าง Fast แต่ก็พูดตรงๆว่าในจังหวะที่คุณอยู่ในบริบทสถานที่ใกล้เคียงกันอันนี้ผมสะใจมากผมรู้สึกว่าแบบคือเข้าใจว่ามันคงไม่ได้ตั้งใจที่จะมาบัฟกันหรอกแต่ประเด็นคือซีนใน Fast X กับ Mission เนี่ยดันมีสถานที่ location จุดเดียวกัน
เออ
เอามาเป็นการเปรียบเทียบกันได้
อ่า
และความรู้สึกมวลรวมของความเชื่อที่เรามีต่อซีนแอคชั่นจังหวะนั้นจังหวะเดียวกันเมื่อเทียบกันอะ
เออ
เราเชื่อใน Mission Impossible มากกว่า
เรารู้สึกว่า
แล้วมันถูกเอามาใช้ในบริบทที่แบบมันสามารถผลักเนื้อเรื่องไปข้างหน้าได้ด้วยไม่เหมือนกับ Fast ที่คือมันก็เท่านั้นน่ะ
ที่เกิดขึ้นมาเพื่อให้มันเกิดขึ้นมา
เพื่อให้
เออ
มันส่งไปสู่ซีนต่อไปแต่ในขณะที่ไอสิ่งที่เป็น
ใช่
progress ใน Mission Impossible คือเราเห็นอัตราความก้าวหน้าของภารกิจและเห็นความจนเจียนอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเสียวอะนึกออกไหม
เออเออ
มันทำให้เรารู้สึกในจุดนั้นได้
ใช่คือหนังที่ดีคือหนังทำให้คุณรู้สึกครับ
ใช่
ถ้าหนังทำให้คุณไม่รู้สึกหายเลยแสดงว่ามี2อย่างนะ
อืม อืม
มันไม่ใช่เทสคุณอย่างที่2คือหนังห่วย
แต่เราจะไม่พูดเรื่องหนังห่วยกับใครแล้วกันอ่ะ
เราไม่พูดหนังห่วยเอาเป็นว่า
ครับ
หนังไม่ดีพอที่ทำให้คุณรู้สึกนะฮะ
อ่า ครับครับผม
ดังนั้นเนี่ย Mission เนี่ยเรื่อง
อืม
เขาเรียก action กับ
อืม
emotion เนี่ยมันมาคู่กัน
ใช่ข้อเด่นเลย
แล้วรอบนี้นะฮะผมไปดูเบื้องหลังมานะคริสโตเฟอร์แมคคารีนะฮะ
อือฮึ อ่าฮะ อ่า
ก็ดูเป็นคนปัญญาอ่อนและซาดิสพอๆกับ Tom Cruise เลย
จิตเอาเรื่อง
นะฮะดูผม
ไม่หรอกมันอยู่ด้วยกันได้ตอนนี้
ใช่ดูอยู่พวกมึงสองคนอยู่ด้วยกันแล้วชีวิตกูว่ามันมีหลายอย่างที่ชิบหายกันเยอะ
happy ในทางที่แย่ <laughs> งง ไหม
Happy Tree Friends นะฮะ
Happy Tree Friends อะไรกัน
Happy Tree Friends นะ
เพื่อนกันเพื่อนกันฉันฆ่ามึง
ไอ้เหี้ย
<laughs> เราจ้วงกัน
คือมึงต้องรักนักแสดงคู่บุญมึงบ้างไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงจะมีงานอีกไม่น้อยนะ
เออ นะ
มีซีนหนึ่งนะก็คริสโตเฟอร์แมคคารีก็บอกว่าอยากถ่ายแอคชั่นบนรถไฟ
อืม อืม
แต่อยากจะได้มุมกล้องเท่ๆอยากได้ลูกเล่นเยอะๆก็คิดและติดต่องานและเขาไม่ให้
อืม
นะก็ทำรถไฟแม่งเองเลย ทำเองไม่พอนะทุ่มรถไฟทิ้งลงมาเองด้วย
<laughs> ใช่
พ่อมตาย
ไม่ตอนแรกคิดว่าอารมณ์ประมาณเหมือนถ่ายหลอกเป็นโมเดลรถไฟ
โอ้โห
ตุ๊บไม่ใช่
มันมีทั้งหลอกทั้งจริงครับ
เอางี้มันมีจังหวะใน Behind the Scene ที่มันเห็นจังหวะทุ่มรถไฟแล้วทุ่มจริงๆของจริงลงมาเลย
ลงไปเลย ลงไปเลยครับ
เออ
ผมก็อยากจะบอกว่าหากใครนะอยากจะเจอของจริงนะกับทุกๆอิริยาบถของฉากแอคชั่นนะผมแนะนำนะคุณไปดู
เออ อ่า อ่า
Mission Impossible Dead Reckoning เนี่ย
อ่า
คุณไม่ต้องสนใจเรื่องเนื้อเรื่องด้วยนะ
อ่า อืม
คุณดูแค่ไอ้เรื่องพวกเนี้ย
อิ่ม
คุณก็อิ่มแล้วเพราะว่า
อิ่มแน่นเลยนะ
มันจะมีใครสักคนวะที่แม่งบ้าพอที่จะเสี่ยงภัยกับนักแสดงนำของคุณอะ
เออ อ่า โอเคและจบอีจังหวะนั้นด้วยนะไปสู่ sequence ถัดไปเนี่ยผมพูดได้เลยว่านี่คือ sequence ยอดเยี่ยมที่สุดในภาคนี้โอเคใครหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ sequence ที่ Tom Cruise กระโดดจากหน้าผามาแบบโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมว
ไอตอนกระโดดจากหน้าผาเนี่ย
อีจังหวะ อืม
อย่างที่ผมบอกคุณด้าตั้งแต่แรกใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ อ่า ใช่
การไต่ dynamic ของความเร้าใจเนี่ย
ใช่ ใช่
คือไอซีนโดดหน้าผาโอเคมันโปรโมทเยอะจริงแต่ในเหตุการณ์จริงๆแล้วอ่ะ
เออ อ่าฮะ อ่าฮะมันมีมุมคิดที่มันต่อไปอีกนึกออกไหม
ใช่แล้วไอซีนสุดท้ายเนี่ยที่เขาเพิ่งมาโปรโม้ทสัปดาห์หนึ่งก่อนที่หนังจะฉายเนี่ย
อ่า โอ อ่าฮะ อ่า
ก็ไม่ได้โปรโมทเยอะโปรโมทแค่ว่าโอเคกูมีรถไฟแล้วกูจะทุ่มรถไฟทิ้ง
อ่า อ่า อ่า
แต่มึงยังไม่เล่าให้กูฟังว่ามึงจะทำอะไรอีกกับรถไฟแล้วก็
มันมีกระบวนการมากกว่านั้น
มากกว่านั้นซึ่ง
โอ้โห
โอ้ว่าซีนนั้นแม่งเจ๋งมาก
อันนี้ผมพูดในมุมของคนที่แม่งเคยเล่นเกม Uncharted นะแล้วแม่งมีซีนคล้ายๆกันแต่ขอโทษนะฮะไอสิ่งที่เฮียทอมทำกับคริสโตเฟอร์เนี่ยผมว่าเขาคงอาจจะไม่ได้เอามาจากเกมหรอกแต่ประเด็นคือบรรยากาศมวลรวมความรู้สึกและสิ่งที่เราไปอยู่ตรงหน้าสถานการณ์ตรงนั้นนี่คือถ้าเกิดเราไปคิดภาพเราเป็นสองตัวละครที่แม่งต้องทำสิ่งนั้นน่ะ
เออ มันอยู่ข้างล่างแล้วไอ้เฮียด้าอยู่ข้างล่างแล้วมึงไม่ต้องถามหาการมีชีวิตรอดเลยกูชาปนกิจรอเลย
ไอ้เหี้ยแม่งแล้วแม่งมีลำดับ layer ของแต่ละอันแต่ละอันโอ้โห
<laughs>
หัวจะปวดอ่ะ
คิดให้แล้ว
อ่า
นะฮะจริงๆซีนแบบนี้นะฮะถ้าใครอยากดูซีนระทึกใจแบบนี้นะไปดูใน
นะ อืม
The Lost World ได้
แต่อันนี้ผมว่าก็อีกระดับหนึ่งนะ
ไม่ มันอีก Lost World กี่ปีแล้วไอ้หอย
เออ ก็หลายปีแล้ว
มันปี <laughs> โอ้โหเก่าตัดละ
โอเค อ่ะแต่เราจะไม่พูดแล้วเดี๋ยวมันจะดูแบบทำให้คนแบบ
spoil นิดนึง
เดี๋ยวคนมันจะรู้แนวแล้วว่าจะไปยังไงโอเค
โอเค อ่ะมาพูดเรื่องการแสดงกับเนื้อเรื่องกับอะไรพวกนี้กันแล้วกัน
ครับผม
เรื่องขอ
ภาพรวมแล้ว
งบทเรื่องของภาพรวมมาแล้ว
อ่ะฮะ
แฮร์รี่อาร์ตเวลเนี่ยเป็นตัวละครที่เพิ่มเข้ามาใหม่แล้วดีมากๆข้อดีของ Mission เนี่ยนะที่ผมชูฮกเลยนะ
อือฮึ
สำหรับรุ่นของแมคคารีเนี่ย
ครับ
คือผมก็ยอมรับว่าในส่วนหนึ่งคือโอเคมันอาจจะไม่ได้มีเส้นเรื่องที่ลุ้นระทึกหนักแน่นอะไรมากมายนะภาคนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม
อ่าฮะ ครับ
ก็ยังมีความ predictable
อือฮึ
ยังเดาง่ายอยู่ระดับหนึ่งนะแล้วก็พอยิ่งนำตัวละครอย่างคิดดิกเข้ามาเนี่ย
ใช่ อืม
คือผมก็ไม่ได้แปลกใจอะไรมากเท่าไหร่ถ้าใครดู Mission ภาคแรกเนี่ยจะเข้าใจว่าสิ่งที่ผมไม่แปลกใจคืออะไรนะถามว่าตื่นเต้นไหม
อือฮึ อืม
ลุ้นไหมหรือว่ารู้สึกอะไรไหมรู้สึกแต่ถามว่า
อืม
มัน suspense ก็คือมีความแบบว่าลึกลับซับซ้อน
อือฮึ อ่าฮะ
เหมือนคล้ายๆกับที่ไบรอันเดอพาลมาทำไหมก็ต้องบอกเลยว่ามันคนละเรื่องกันมันคนละม้วนกัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถึงแม้ว่าจะมีความพยายามมีความตั้งใจที่จะเหมือน
อ่ามีสไตล์พยายามทำให้มันดูใกล้เคียงกันแต่มันก็ยังมีหลายๆบริบทที่
ยังอ่อนหัก
ไม่ใช่จะพูดอย่างนั้นหลายบริบทที่มันหมุนไปตามสมัยอะ
ไม่ใช่ ใช่ใช่เข้าใจ
ใช้คำนี้ แล้วผมรู้สึกว่าผมจะเติมตรงนี้อีกนิดนึงคือนอกเหนือจากภาคที่หนึ่งที่มันเหมือนกับมีการพยายามเหมือนกับชวนเราไป remind เนาะ
มีมันมีซีนนั้นอยู่
ภาค 3ที่เป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญของ Tom Cruise ใน
Mission
Mission Impossible เนี่ยก็ถือเป็นสิ่งที่อยู่ในมวลรวมของภาคนี้ด้วยถ้าเกิดใครจับสังเกตดีๆจับกลิ่นได้คุณอ้ำน่าจะพอนึกออกเกี่ยว
อืมอืมอืม เป็นกลิ่นป๊อปคอร์นหอมๆซุยอ่ะ
ใช่อยู่ข้างๆกินแล้วทุย ไม่ใช่การที่มันอ่ะอันนี้ผมไม่ spoil แต่ผมก็จะพูดว่าตัวละครผู้หญิงโดดเด่น
อืมอืม
มันจะเป็นการดึงเหมือนกับดึงสิ่งที่ภาค3มันเคยทำให้เรารู้สึกได้ดึงตัวนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แต่ผมจะไม่เล่าไปว่ามากกว่านี้แหละ
แต่จริงๆคริสโตเฟอร์แมคคารีนี่เขาก็เก่งนะในการที่จะเก็บเล็กผสมน้อยเส้นทางที่ผ่านมา
อือฮึ อืม ใช่
ของตัวอีธานฮันต์เนี่ย
ใช่
ให้มามีผลกับการในปัจจุบัน
ใช
อย่างภาค่ที่แล้วก็มีเอาคุณหมอกลับมา
ถูกต้อง
ภาคก่อนใช่ไหม
ก็คือแฟนเก่าอ่ะ
ใช่ก็จริงๆแล้วตัวละครตัวนั้นเนี่ยก็ถูกใส่เข้ามาโดยเจเจ
อือฮึ อืม ครับ
ก็เป็นการ remind หรือว่าการเอา White Widow เข้ามาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆเป็นตัวละครที่
อือฮึ เกี่ยวเนื่องกันกับ
เกี่ยวเนื่องกันกับตัวละครที่เป็นอยู่ในภาคแรกซึ่งโอ้โหเล่นแทบจะเหมือนแม่ลูกกันจริงๆนะฮะเล่นเหมือนมากนะก็อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าการเป็นแฟน
ตัวละครในภาคแรก อืม อืม
Mission เนี่ยเก่าๆเนี่ยมันก็ทำให้เราได้อรรถรสเพิ่มเติมมันก็เป็นเหมือนการเขาเรียกเชิญชวนให้คนรุ่นใหม่กลับไปดูภาพเก่าด้วย
อืม อืม อ่า
ประมาณนี้
ก็ถูก ครับ
แล้วก็ตัวละครใหม่ก็ดีตัวร้ายยัง weak อยู่นะฮะ
อืม
ยังรู้สึกว่าตัวร้ายของคริสโตเฟอร์แมคคารีเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ใช่ตัวร้ายของคริสโตเฟอร์แมคคารีอย่างเดียวแบดเบิร์ดก็
อืม
weak
ผมว่าหลัก
จริงๆมันหลังๆมาตัวร้ายมันไม่แข็งแรงนะ
ผมพูดอย่างนี้นะผมรู้สึกว่ามุมเนี้ยมันเหมือนกับหนังพยายามชูประเด็นเรื่องของ concept อะ concept ของความวายป่วงอะให้มันเหนือกว่าตัวมนุษย์
เข้าใจแต่มันก็จะมีการทำให้ตัวร้ายมันดูเด่นขึ้นมาซึ่งผมว่าตัวร้ายตัวเนี้ยถ้าให้เทียบเฉพาะของคริสโตเฟอร์แมคคารีเนี่ยก็คือ
อ่ะ อืม ครับ อืม อืม
Rogue Nation ใช่ไหม
อ่าฮะ
น่าจะเป็น Syndicate ใช่ไหม
ครับ
Syndicate Fallout
แต่มันต่อเนื่องกันมาไง
มันต่อเนื่องกันมาใช่
อ่าฮะ
Syndicate Fallout ก็คือตัวร้ายน่าจะเป็น
มันแต่คือ Syndicate คือองค์กรคือใจกลางของสองภาคก่อน
ใช่ใช่แต่ Head of Syndicate ก็คือไอ้คนนั้น
แต่ Head มันถูกเปลี่ยนไปตามภาค
ใช่ เออกำลังคิดอยู่ว่าตัวร้ายที่เราชอบที่สุดของหนังชุดคริสโตเฟอร์แมคคารีเนี่ยคือใคร
อ่าฮะ อืม ถ้าตอนนี้นะผมยังรู้สึกว่าในใจผมยังให้พี่ซูเปอร์แมนเฮนรี่คาวิล
อ๋อโหลดหมัดนะ
เออโหลดมา <laughs> ชอบแต่ความอำมหิตอะผมว่าตัวละครเนี้ยมันถึง
อ๋อ
ความรู้สึกมันถึง อะไรอย่างนี้แต่ถามว่า
เอ้ยแต่ผมมานั่งคิดก็จริงนะแอบจริง
อืม ถูกไหมแต่อย่างอีไซโมราเลสที่มันเล่นในเรื่องเนี้ยเรื่องราวเนี้ยคือตัวละครเนี้ยแกเบลเนี่ยถามว่าถ้าเกิดเราดูเพียงเฉพาะตัวละครเฉพาะบรรยากาศเฉพาะสิ่งที่มันโพออนอยู่ในหนังเนี่ยโอเคแน่นอนตัวนี้น่าจะเป็นตัวร้ายที่ดู
เออ
ไม่ได้มีความแข็งแกร่งอะไรมากเว้นแต่ว่าฉากสู้โอเค <laughs> มึงก็ใช้ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ในจังหวะของการที่คุณจะต้องมานั่งอยู่ในกระบวนการของการสร้างวายร้ายตัวหนึ่งขึ้นมาเนี่ยอันนี้ผมว่าอันนี้มันอาจจะเป็นเหมือนกับเหมือนเบี้ยเนาะเบี้ยบนกระดานอ่ะ
เออ ไม่ใช่เบี้ยตัวหลักอ่ะ เป็นเบี้ยตัวรอง
คือมันไม่ใช่เบี้ยตัวหลักเป็นเบี้ยตัวรองแต่เป็นเบี้ยตัวรองที่ช่วยทำให้เบี้ยตัวหลักอ่ะมันมี
บรรลุผล
progress ในการบรรลุผลใช่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าภาคหลังๆอ่ะสิ่งที่โดดเด่นก็คือการสร้างคอนเซปต์ของความวายป่วงอ่ะที่มัน
อืม
ยิ่งใหญ่จะรู้ว่ายิ่งใหญ่ก็ใช่น่ะเพราะว่าโอเค2ภาคก่อนมันคือภาคที่ว่าด้วยเรื่องขององค์กรร้าย
อืม
องค์กรที่รวมสายลับแล้วสร้างให้สายลับพวกนี้กลายมาเป็นตัวร้ายนึกออกไหมแต่คราวนี้มันจะคือการยกระดับอีกขั้นนึงแล้วอันนี้เราพูดว่า2ภาคนี้ได้เลยเพราะว่ามันคือการเชื่อมหาเนื้อหากันไอ้ตัววายร้ายที่เกิดขึ้นอย่างที่เมื่อกี้คุณอ้ำพูดไปตัวเนี้ยมันคือการที่ทำให้เราได้เห็นภาพของโลกในภาวะปัจจุบันโลกที่ว่าอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเราปล่อยให้คือไม่ได้หมายความว่าเราจะไปเบมไปบอกว่า
อืม
AI มันร้ายกาจนะคะคุณอะไรอย่างนั้นนะไม่ใช่
อืม
คือมันคือเรื่องของการใช้เทคโนโลยียังไงให้เราต้องมีสติกับมันมากขึ้นในการใช้
อ่า
อย่างนั้นซะมากกว่า <coughs> อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมว่าอันเนี้ยมันคือการที่หนังมันไม่ได้พูดตรงๆตรงๆนะแต่มันใช้วิธีการทำให้คนดูรู้สึกถึงความเยือกเย็นของการที่พอ AI มันรู้จักเรามากขึ้นรู้จักกระบวนการรู้จักโลกนู่นนี่นั่นมากขึ้นรู้จักข่าวนู่นนี่นั่นมันอัปเกรดตัวเองขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นืมาจนถึงขั้นจุดหนึ่งที่มันเปรียบเสมือนกับ
อ ม
God อ่ะผมพูดแค่นี้กันถ้าเกิดมากไปกว่านี้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่า
เดี๋ยวจะติด spoil แล้ว
คนจะจับ spoil ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ให้ความรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่ผมว่าคือสิ่งที่มันแข็งแกร่งของคอนเซปต์ในหนัง
โอเค
Mission Impossible ภาคหลังๆโดยเฉพาะในยุคที่มีคริสโตเฟอร์แมคคอรีเป็นผู้กำกับนะฮะ
โอเคประมาณนี้ให้คะแนนเลยกันผมให้คะแนนหนังเรื่องนี้นะผมให้9เต็ม10เลย
ครับ จ้ะ อือฮึ
นะเป็นภาพยนตร์ที่เขาเรียกว่าอลังการบันเทิง
So good.
อืม
นะที่สมชื่ออลังการบันเทิงจริงๆนะที่ควรจะไปดูใน
ครับผม
IMAX หรือหนังโรงภาพยนตร์เพราะว่า
อืม โอ้ยเสียงแน่นมาก
ถ้าคุณ แน่นมากเพราะอะไรอึดอัดปวดฉี่
ยอมรับ หัวชี
<laughs> แน่นเหลือเกิน
3 ชั่วโมงจะ3ชั่วโมงแล้ว
จะ 3ชั่วโมงแล้วนะก็
ล้อเล่นล้อเล่นนะฮะ
เขาเรียกนะเป็นอลังการบันเทิงที่คู่ควรในการไปดูในโรงหนังจริง
ครับ ใช
หนังของ Tom Cruise ทุกเรื่องเนี่ยผมแนะนำว่าคุณควรจะต้องไปรีบไปเก็บเกี่ยวนะ
่ อืม
เพราะลุงแกก็ นะเลเวลหนึ่งละ
แข็งแรงแหละแต่ก็ไม่แน่ว่าแคลเซียมแกอาจจะไม่ได้ไปสำรวจเรื่องแคลเซียมหรือเปล่า <laughs> กระดูกจะหักเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
คือแกก็ระดับหนึ่งแล้วดังนั้นเนี่ยใครที่เกิดมาทันยุคแกแนะนำให้ไปดูในโรงภาพยนตร์นะครับ
หรือเปล่า เออ นะ ครับ ครับผมผมให้นะครับ Dead Reckoning Part 1 ที่9เต็ม10ครับ
นะครับ
ก็ไม่ใช่
So good.
MI ภาคที่ชอบที่สุดนะครับตอนแรกแอบรู้สึกว่าอาจจะเพราะว่าเราแบบเจอคำวิจารณ์แบบโอ้โหแดนบวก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 
เออ
ไต่ระดับมะเขือเทศสดดีขึ้นเรื่อยๆทุกภาคไอเราก็คิดว่าไอ้เฮ้ยหรือว่านั้นนะมันน่าจะต้องโดนใจเรามาก
มันจะ ยังไงวะ
ขึ้นหรือเปล่าวะ
คาดหวังเกินไปหรือเปล่านี่
อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ถามว่าผิดหวังไหมนิดนึง นิดนึงแต่มันเป็นความผิดหวังที่แบบมันแค่ความส่วนตัวว่าแบบกูอาจจะคิดอะไรมากไปนิดนึงแต่โดยภาพรวมของหนังอ่ะมันยังคือ
เออ
MI ที่ยอดเยี่ยมอีกภาคหนึ่งใช้คำนี้ได้เลยยอดเยี่ยมอีกภาคหนึ่งสนุกมาก
อ่า
บันเทิงสุดหัวเราะก็ได้หัวเราะซึ้งก็ มีอยู่เหมือนกัน <laughs> พูดอย่างนี้ละกัน
เออมีซาบซึ้งนะ
นะฮะเป็นผมว่ามันเป็นหนังที่ตอบความคุณคนดูต้องการอะไรจาก Mission Impossible ภาคนี้ให้ได้หมดคุณอยากได้อะไรในหนังแอคชั่นคุณได้หมดคุณอยากได้อะไรที่มากกว่าแอคชั่นคุณก็ได้เหมือนกันในภาพยนตร์เรื่องนี้
คุณได้หมดเลย
Dead Reckoning Part 1 Mission Impossible ไปดูกันในโรงภาพยนตร์ใช่แล้ววันนี้ IMAX ก็ได้
อันนี้คือสิ่งที่มันอยากพูดแหละ
โลกอะไรก็ได้
<laughs> อันนี้คือที่มันอยากพูดแหละโอเค
นะ
ตามนั้นนะฮะลุงทอมเนี่ย61แล้วนะฮะแกน่าจะวิ่งได้อีกประมาณ65นะฮะก็อย่างที่บอกนะยังไงก็ขอให้แกรักษาสุขภาพนะแล้วก็
ครับ ครับผม
ภาคหน้านะ part 2นะขอร้องนะยกมือไหว้
อีกครั้งหนึ่ง
ทำในโรงถ่ายเถอะ <laughs> อย่าไปซ่า
อย่าไปซ่า
<laughs> อย่าไปซ่าตามนี้
รักเฮียแหละไม่อยากให้เฮียเจอภัยต่อชีวิตนะ
อย่ากล้าเกินนะฮะตามนี้นะก็ใช้
ครับ ครับ
CG บ้างก็ได้นะเป็นห่วงจากแฟนชาวไทยนะวันนี้ลาไปก่อนพบใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ